สวัสดีครับอยู่เสดานะครับวันนี้เราได้มีโอกาสพิเศษจริงๆนะครับได้พามาดูรถยนต์ Toyota รุ่นใหม่นะครับที่เรียกว่าเป็นขวัญใจคนทั่วประเทศเลยนะครับนี่สิกับ Alphard ตัว 2.5 HEV Luxury นะครับอันนี้เป็น Royal Lounge เป็นตัวท็อปสุดของ Alphard นะครับแต่ส่วนในเรื่องของราคาเนี่ยเขายังไม่ได้เปิดตัวกันเดี๋ยวเราจะไปรู้พร้อมกันนะครับในวันที่คลิปเนี่ย on แล้วนะครับด้านหน้าของ Alphard ใหม่เนี่ยเป็นไงรู้สึกแบบหน้าตาเขาดูอลังการมากขึ้นเลยแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวเขาจะล้อไปกับตัวดีไซน์ของกระจังหน้าเลยนะครับอย่างเช่นแบบตัว shape อย่างเงี้ยเขาก็จะแบบล้อกันไปเลยอ่ะมันจะไม่ได้มีรายละเอียดที่มันให้ดูเป็นแนวแบบขัดหูขัดตาเลยนะจะรู้สึกแบบมันกลืนไปกันหมดเลยนะครับกระจังหน้าเนี่ยเป็นดูเป็นแบบเหมือนเป็นกระจังหน้าทรงที่มันแบบดูทันสมัยเนอะดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับตัวสำหรับตัว Alphard นะครับแล้วก็มีเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Safety Sense เป็นเวอร์ชัน3นะครับก็เรียกได้ว่าทำงานแบบละเอียดมากเลยทำงานร่วมกับระบบAdaptive Cruise Control ที่ทำงานละเอียดยิบเลยนะครับแม้แต่ตัวในทางโค้งอะไรแบบนี้เนี่ยเขาก็จะชะลอความเร็วต่างๆให้ด้วยแล้วก็ manage จัดการคือละเอียดจริงๆนะครับเราไปฟังมานะไม่ได้แบบลองยังไม่ได้ลองขับนะครับส่วนตัวโลโก้เนี่ยก็มีฝั่งเรดาร์ทำงานคู่กับตัวกล้อง ADAS ด้านบนตรงนี้เนี่ยทำให้ตัวระบบความปลอดภัยเขาทำงานได้แบบละเอียดจริงๆคันนี้นำเข้าทางคันจากญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ใหม่เป็นตัว A25 FXS นะครับอันนี้เราจะเจอกันใน Camry นะครับหรือใน Lexus หลายรุ่นเหมือนกันก็ใช้เป็นเครื่องยนต์ตัวนี้มาพร้อมกับระบบ E4 ตัวใหม่ด้วยนะครับไฟหน้าที่ให้มาเนี่ยไม่ได้เป็นไฟหน้าปรับสูงต่ำอัตโนมัติธรรมดานะครับคันนี้ให้เป็น Adaptive มาด้วยนะสามารถที่จะแหวก Object ได้ด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดมากๆเป็นถือว่าเป็น Key Highlight เทคโนโลยีของตัว Alphard ใหม่ครับรอบนี้ Alphard กลับมาพร้อมกับโครงสร้าง TNGA แล้วนะอันนี้ก็ให้ความสปอร์ตมากขึ้นขับขี่ก็เรียกได้ว่าแม่นยำมากขึ้นรวมถึงตัวพวงมาลัยเนี่ยครับเขาก็ปรับจูนมาให้ มีความกระชับมากขึ้นด้วยนะแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยมีการปรับโชคอัพใหม่ให้ซับแรงได้ดีขึ้นแล้วก็เพิ่มความนุ่มนวลขึ้นไปอีก 30% นะครับแล้วก็ตัว ด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบช่วงล่างแบบ MacPherson strut นะครับด้านหลังเป็นแบบปีกนกคู่2ชั้นนะครับก็ให้ความเสถียรมั่นคงในการขับขี่แน่นอนตัวล้อที่ให้มาเนี่ยเป็นล้อขนาด19นิ้วที่ให้ความสปอร์ตมากขึ้นนะครับยางที่ให้มาดีมากๆนะอันนี้ให้เป็น ตัว Michelin Primacy SUV4 มาเลยนะครับเป็นขอบ19 225 55 R19 นะครับก็ให้ความเรียกได้ว่า กระชับในการขับขี่ แล้วก็เป็นยางที่โอ้โหคันนี้นี่ใหม่สุดๆเลยนะยางที่ให้มานี่สุดยอดเลยนะครับถ้าเกิดเราดูจริงๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยหน้าต่างนี้ใหญ่มากเลยนะเขาจะช่วยลดในเรื่องของตัว blind spot นะครับคนขับรถตู้หลายๆคนเนี่ยจะรู้สึกว่าคาตรงนี้จะใหญ่ แต่พอเป็นตัวใหม่แล้วเนี่ยมันจะเล็กลงนะครับ sleek มากขึ้นนะครับแล้วก็ด้วยความที่มันเป็น TNGA เขาไม่จำเป็นที่ต้องใส่เหล็กด้านบนตรงนี้เป็นแบบโครงใหญ่ๆละเป็นโครงเล็กๆนี่แหละแต่ว่าไปเพิ่มความแข็งแรงด้านล่างเอานะครับ รายละเอียดที่สุดยอดมากๆนะครับ ลักษณะการออกแบบของตัว Alphard ใหม่เนี่ยคือเป็น key การออกแบบแบบ Lexus เลยคือ OMOTENASHI นะครับก็คือเป็นการออกแบบแบบการรับรองแขกคนสำคัญของญี่ปุ่นนะครับด้านในเนี่ยคืออันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยใช่ป่ะพรีเมียมที่สุดก็คือตัวเบาะเนี่ยจะให้มาใหญ่กว่าตัว Vellfire ใหญ่กว่าตัวเริ่มต้นของ Alphard นะครับแล้วก็ตัวหนังที่ให้มาเนี่ยจะเป็นหนัง Nappa เลยนะคือใครซื้อไปเนี่ยฟินแน่นอนนะคันนี้เนี่ย เข้ามาด้านในเนี่ย เราจะเจอกับเบาะที่มันนั่งสบายแบบมากอะ top notch คือสุดๆจริงๆนะครับเราคิดไม่ออกเลยว่า Alphard ตัวพรีเมียมทำมาดีขนาดนี้ LM จะสุดขนาดไหนนะครับด้านบนเนี่ยเป็นซันรูฟที่ split นะครับซ้ายขวาด้วยนะทุกอย่างเนี่ย control ผ่านแท็บเล็ตนะครับเขามีแท็บเล็ตอย่างเงี้ยมาให้นะครับเราก็เปิด swipe ขึ้นมาเนี่ยจะมีให้ control ว่า seat เอา โหมดการนั่งโหมดการโดยสารแบบไหนนะครับเขาจะมีโหมดสำเร็จรูปให้ด้วยนะครับแบบ comfort นู่นนี่หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีมาให้นะครับแล้วก็รวมถึงตรงนี้เนี่ยมีเก้าอี้นวดให้ด้วยนะครับก็มีฟังก์ชันการโดยสารที่เรียกว่าพรีเมียมสุดๆเลยนะครับใครซื้อไปเนี่ยสินรับรองว่าคือคุณไม่ผิดหวังจริงๆอ่ะAlphard นี่เป็นรถที่แบบหลายคนจับตาเนะแล้วก็อยากจะบอกว่ามันดีจริงๆลำโพงที่ให้มาเนี่ยให้มาสูงถึง 14 ตัวนะครับ JBL สุดยอดนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูด้านหน้ากัน คือเบาะหน้านี่นึกว่า Lexus นะ <laughs> โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ คือเบาะนี่คือนุ่มมากเลยนะการบุต่างๆอะไรเงี้ย detail ต่างๆก็จะมีการล้อดีไซน์ด้านในกับด้านนอกเขาก็จะล้อไปด้วยกันนะครับด้านในเนี่ยอยากจะบอกว่า positioning การนั่งเนี่ยเขาเรียกได้ว่านั่งแล้วโอ้โหเบาะมันนุ่มจริงเบาะแบบนุ่มจริงนะครับนั่งแล้วรู้สึกแบบพรีเมียมมากๆจอดิจิตอลด้านหน้าตรงเนี้ยเขาให้มาใหญ่ถึง12นิ้วนะครับก็โชว์ฟังก์ชันการใช้งานที่เรียกได้ว่ามาตรฐาน Toyota เนาะแบบด้านขวาเราสามารถที่จะปรับได้หลายรูปแบบโชว์ข้อมูลต่างๆได้ค่อนข้างที่จะครบถ้วนเลยเยอะมากนะครับรวมถึงหน้าจอตรงนี้เนี่ยโอ้โหเราขึ้นมาถึงเฮ้ย Lexus ป่ะจอลอยใต้ปุ่มแบบปรับ control ต่างๆดูดิเหมือน Lexus เลยนะเนี่ยคือ Lexus เลยอ่ะเขาเอามาใส่ให้เลยนะครับหน้าจอนี้ใหญ่ถึง14นิ้วนะครับรองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto ด้วยนะครับแล้วก็ Infotainment แบบใหม่ ของ Lexus ละกันมันคือ Lexus เลยอ่ะเหมือนเลยเป๊ะๆเลยนะครับแล้วก็หัวเกียร์ต่างๆเนี่ยโหมันพรีเมียมจริงๆอ่ะ ผมคิดไม่ออกจริงๆว่าถ้าเกิด LM มานี่จะขนาดไหนนี่มันพรีเมียมสุดๆเลยนะครับแล้วก็พอปิดประตูมาแล้วเนี่ย position การนั่งต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในตำแหน่งที่เรียกได้ว่านั่งนะคือสบายมากๆเลยนะครับโหนี่ material นี่คือสุดๆเลยนะเรายอมรับเลยนะว่าสุดยอดมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันด้านหลังว่าจะเป็นยังไงนะครับ ด้านหลังเนี่ยไฟท้ายเนี่ยเขาให้ความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากขึ้นเป็น Full LED แล้วก็มี shape ที่เรียกได้ว่าล้อไปกับกระจังหน้า กระจังหน้าก็คือจะเป็นเนี่ยทรงแบบนี้แหละ เขาก็จะมาใส่ในด้านหลังด้วย พอดูด้านหลังแล้วรู้สึกเป็นไงโอ้โห มันดุดันจริงๆนะครับ คืออันนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราจะเปิดฝาท้ายเนี่ยเราสามารถที่จะกดจากฝาฝั่งตรงนี้จะเป็นปุ่มนะครับ กดตรงนี้เอานะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปกดด้านหลังแล้วนะ ด้านหลังพอเปิดปุ๊บประตูมันจะฟาดไปเราต้องหลบใช่ไหมเรากดอย่างนี้เอา แล้วเราก็สามารถที่จะ overlay ฟังก์ชันต่างๆ ด้านหลังตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะอย่างนี้โอเค เป็น feel นี้นะครับ ก็คือปุ๊บพับขึ้นมานะครับ แล้วก็ เกี่ยวด้านข้างแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ split ซ้ายขวาได้นะครับ ก็ นี่คือ loading area ด้านหลัง และดูหลังเบาะเนี่ยโอ้โห มันอลังการจริงๆนะ คือมันหนามาก มันนุ่มมากเลย มันนั่งสบายมากเลยนะ ตัวท็อปเนี่ย แล้วก็ตรงนี้เราสามารถที่จะใส่กระเป๋าเดินทางที่มันเป็น tall item อะแบบพวกของสูงๆอะไรแบบนี้ใส่เข้าไปได้นะครับ เวลาแบบเดินทางโดยที่ไม่ต้องใช้เบาะหลังนะโอ้โห รับรอง ฟินแน่นอนนะครับสำหรับตัว Alphard คันนี้นะครับ และนี่คือ Alphard นะครับ เป็น All New Alphard Executive Lounge นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู Vellfire กันนะครับ ว่า Vellfire เนี่ยจะ หน้าตาเป็นยังไงดุดันขนาดไหน แล้วก็ออปชันจะเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวเราจะไปดู Vellfire กันนะ Vellfire นี่คือสปอร์ตมากเลยนะ เราเห็นแล้วเรารู้สึกแบบโอ้โหนี่ รถตู้นี่มันสปอร์ตได้ขนาดนี้เลยเหรอแล้วเกิดเราคิดถึง Vellfire จะนึกถึงไฟที่มันเป็น 2 ชั้นใช่ไหมแต่พอมาเป็นตัวนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าท่อนบนตรงนี้เนี่ยมันก็ยังเหมือน Alphard นะแต่มันไปเล่นด้านล่างตรงนี้จากที่เป็น Alphard นะครับจะล้อกับตัวกระจังหน้าใช่ไหมครับ Vellfire เนี่ยเขาจะออกแบบมาให้เป็น 2 ชั้น ก็คือเป็นขีดแบบนี้นะครับรวมถึงตัวกระจังหน้าเนี่ยก็จะปรับให้เป็นเส้นแนวนอนแบบนี้ทำให้ขับไปแล้วโอ้โหมันดูอลังการจริงๆนะเรียกว่าหน้าตาเนี่ยคือดุดันมากๆเลยนะครับกล้อง 360 องศาเนี่ยเขามีมาให้ทุกรุ่นเลยนะครับก็ใน Vellfire เนี่ยก็คือมีมาให้เหมือนกัน Vellfire นี่คือสีเทาที่ให้มาดูเนี่ยเป็นสีเทาที่เรียกได้ว่าพอเรามองใกล้ๆแล้วมันจะไม่เหมือนสีเทาดำที่คุณเคยเห็นในท้องตลาดเลยนะครับอันนี้มันจะออกเป็น metallic ที่มันมี metallic ที่มันละเอียดมากๆแล้วก็ดูเกือบจะนมอยู่แล้วอะสวยมากๆเลยนะสีเทาตรงนี้นะครับรวมถึงด้านข้างตรงนี้เนี่ยล้อได้ให้มาก็เหมือนใน Alphard Royal Lounge เลยก็คือเป็นล้อขอบ 19 นิ้วที่มีลายเขาเรียกว่าออกแนวสปอร์ตกว่านิดหนึ่งเรารู้สึกว่านิดหนึ่งจริงๆนะครับสิ่งที่แตกต่างเนี่ยด้านข้างเนี่ยจะมีโลโก้ Vellfire ตรงนี้ถ้าเกิดเป็น Alphard ก็จะเป็น Alphard ตรงเนี่ยโลโก้ตรงนี้นะครับรวมถึงด้านในตรงนี้พอเปิดเข้ามาแล้วเนี่ย ก็จะให้ความสปอร์ตดุดันก็คือภายในเนี่ยเป็นสีดำหมดเลยนะในตัวของ Vellfire นะครับพอเราเข้ามานั่งด้านในแล้วเนี่ยสิ่งที่เรา spot อย่างแรกเลยเนี่ยแตกต่างจาก Royal Lounge เลยเนี่ยคือมันมีความเป็น driver focus มากขึ้นมากกว่าที่จะเป็นในตัว Alphard Royal Lounge เนาะก็คือเข้ามาแล้วเนี่ยจะให้ความรู้สึกแบบเราเป็นคนขับมากกว่าที่จะเป็นคนนั่งนะความรู้สึกเราเป็นแบบนี้จริงๆนะครับภายในเนี่ยสีดำนะครับแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆที่เรียกให้ว่า มาให้เราใช้งานกันจริงๆ ก็คือเหมือนกันเลยครับ คล้ายๆกันเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยอาจจะเบาะเนี่ยก็ไม่ได้สุดเหมือนตัว Royal Lounge นะ อันนั้นนะเป็น sizing เบาะที่เรียกได้ว่านั่งแล้วคือโอ้โหสบายแบบ เหมือนฝันเลยอะแต่ว่าพอมันเป็นในตัว Vellfire เนี่ยก็หน้าตาจะคล้ายๆกับใน Alphard ตัวล่างที่ลงมาหน่อยนะครับ ก็หน้าตาเนี่ยก็จะคล้ายๆกันเลย คือส่วนตัวเราคิดว่าพอมันเป็น Vellfire อะเราแอบชอบเหมือนกัน เพราะว่ามันให้ความสปอร์ตนะครับ แล้วก็นั่งแล้วรู้สึกว่าภายในสีดำเนี่ยมันก็ให้ความดุดันนะครับ แล้วก็มีความ humble มีความแบบขรึมพอสมควรนะ อาจจะแบบดูไม่ homey เท่ากับตัวนั้นนะครับ อันนี้เอาแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อย แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยสามารถ control ผ่านแท็บเล็ตตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะ เจอในทุกรุ่นเลยนะครับ แล้วก็ตัว Sunroof เนี่ยก็จะเป็น split ด้านบนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะคุมฟังก์ชัน แอร์ผ่านหน้าจอตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ Ambient Light มีมาให้เล่นทั้งหมด 64 สีนะครับ ก็ไปกดกันแบบมันๆเลยนะครับ ส่วนตัวระบบขับเคลื่อนนะครับ ก็ใช้เครื่องยนต์รหัสใหม่เป็น ที่เหมือนกับใน Royal Lounge เหมือนกันเป็น E4 ใหม่ด้วยนะครับ ก็ทำงานเนียนขึ้นแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้น รวมถึงอัตราเร่งที่ดีขึ้นด้วยนะ อันนี้ก็ ดีงามมากๆนะครับ แรงม้าที่ให้มาเนี่ย 250 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 270 นิวตันเมตรนะครับ ด้านท้ายเนี่ยของ Vellfire เนี่ยอยากจะบอกว่าออกแนวสปอร์ตมากขึ้นนะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราเจอใน Alphard เนี่ย Alphard ก็จะแบบเป็นไฟจุดๆๆจะให้ความรู้สึกแบบพรีเมียม grand luxury แบบ มีความเป็นผู้ใหญ่ระดับหนึ่ง มีความเป็นนักผู้บริหาร แต่พอมาเป็น Vellfire แล้วเนี่ย โอ้โห หน้าตาเขาดูสปอร์ตมากเลยนะ ไฟท้ายนี่คือแบบมีความเล่นมิติ มี light bar ด้วยอะแต่ใน Alphard ไม่มีนะ อันนี้แบบมีเป็น light bar นะครับ ให้ความแบบสปอร์ตจริงๆนะครับ รวมถึงกระจกมองหลังเนี่ยมันสามารถที่จะปรับเป็นกล้องได้ด้วยนะ เหมือนรถยนต์ Lexus เหมือนรถยนต์ Toyota รุ่นใหม่ๆเลย โดยที่เราไม่ต้องมองเป็นกระจกหลังก็ได้ปรับเป็นกล้องเอานะครับ ปุ่มเปิดฝาท้ายก็ยังอยู่ที่ไฟท้ายเหมือนเดิมนะครับ ก็เนี่ยกดมาปุ๊บเปิดมา capacity ต่างๆ ทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันเป๊ะนะครับ ก็ใช้งานได้ดีมากๆ หลักๆแล้วเนี่ยต่างกันที่ combination สีครับ ตัว Vellfire เนี่ยเขาจะให้เป็นสีดำมาก็เอาแนวสปอร์ตสปอร์ตใช้งานจริงๆ ก็เรียกว่า เท่แนวเท่แนวแบบดุดันอะไรอย่างเงี้ยนะ ด้านหลังเนี่ยพอเราพับเบาะไปแล้วเนี่ยเราก็เจอ capacity ที่แบบใหญ่มากเลยนะครับ รวมถึงมีสวิตช์ด้านหลังตรงนี้เนี่ยสามารถ control เบาะแถว 2 ได้โดยที่เราไม่ต้องเดินอ้อมไปกดเลยนะ เราก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ อยากให้แบบ capacity เก็บของเนี่ยเป็นยังไงกดค้างไว้นะครับ เบาะมันก็จะเลื่อนหน้าขึ้นไปนะครับ โอ้โห ด้านซ้ายอย่างเงี้ยเลื่อนขึ้นไปนะครับ แล้วเพื่อนๆก็เอาไปใช้เนี่ยก็เรียกได้ว่าสามารถที่จะใช้ maximum load capacity ได้แบบเต็มที่เลยนะครับ ชอบมากๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปดู Alphard ตัวปกตินะครับ เรามาแวะดู Modellista ก่อนนะ Modellista เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนซื้อไปแล้วเนี่ยอยากมีความแตกต่างนะจาก Alphard ตัวปกติ และรู้สึกว่า Alphard เนี่ยมีความเป็นผู้ใหญ่เกินไปนะครับ Toyota มีออปชัน Modellista ให้เพื่อนๆไปใส่กันเป็นชุดแต่งที่เรียกได้ว่าใส่แล้วเนี่ยดูหรูหราขึ้นแล้วก็ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ มีกระจังหน้าใหม่นะครับ ลิ้นหน้าใหม่ แล้วก็สเกิร์ตข้าง แล้วก็สเกิร์ตหลังนะครับ ใส่มาแค่นี้เนี่ยรถก็ดูสปอร์ตขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวเราจะพามาดู Toyota Alphard ที่ไม่ได้เป็นตัว Royal Lounge นะ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นมาตรฐานนะครับ ก็อยากจะบอกว่าเป็น detail ที่น่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่าหน้าตาเขาเนี่ยก็หน้าตาเหมือนกันเลยนะครับ ต่างกันที่ตัวล้อนอกเนี่ยให้ล้อเป็นขอบ 17 นิ้วมา คันนี้ก็เน้นเป็นแนว comfort นะ อย่างจากตัว Executive Lounge ตัวนั้นนี่จะให้เป็นล้อ 19 นิ้วมา ก็ออกแนวที่จะออกน่าจะนะออกแบบตึงตังสักหน่อยนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยให้เป็น Toyota Proxy นะครับ Comfort เป็นยาง Comfort นะครับ ขนาด 17 นิ้วมา ใครที่ขับ Alphard กันอยู่แล้วเนี่ยขอบ 17 ก็เรียกได้ว่านุ่มมากเลยนะ ขับแล้วแบบขับสบายจริงๆนะครับ ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยเขาก็ให้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเหมือนตัว Royal Lounge เลยนะครับ เป็นToyota Safety Sense ตัว 3.0 เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็น Adaptive LED มาให้เหมือนกันนะครับ และหน้าตาดีไซน์ด้านนอกเนี่ยก็เป็นกระจังหน้าที่หน้าตาเนี่ยเขาเรียกได้ว่าขับมาแล้วด้านหน้าก็คือเหมือนกันเลยนะครับ หน้าตาแบบเหมือนกันเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าสปอร์ตมากๆ ส่วนตัวสีรถเนี่ยเขามีเป็นสีขาว สีดำ แล้วก็สีเทานะครับ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยว่าชอบสีไหนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกัน ด้านข้างเนี่ยพอ fitting กับตัวล้อ 17 นิ้วแล้วเนี่ยจะทำให้รถเนี่ยรู้สึกว่ามีขนาดที่เล็กลงนะครับสำหรับภายในของ Alphard ตัว เริ่มต้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าโอ้โห นุ่มเหมือนกันตัวเบาะที่ให้มาเนี่ยเป็นหนัง Nappa สลับกับหนังสังเคราะห์ตัว positioning การนั่งเนี่ยก็เหมือนในตัว Royal Lounge เลยนะครับ เหมือนกันก็ให้ความสุดเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะมีdetail เล็กๆน้อยๆที่มันจะแบบอันนั้นจะดูแบบพรีเมียมกว่าสักนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าโหมดการขับขี่ drive train ต่างๆเนี่ยเหมือนหมดเลยนะครับ ไม่มีอะไรที่จะแทบจะไม่ต่างเลยอะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน สิ่งที่มันจะต่างจริงๆจากตัว Royal Lounge นะครับ คือตัวเบาะโดยสารตรงกลางตรงนี้เนี่ยเขาจะให้มาขนาดที่เล็กกว่านะ เล็กกว่าในตัว Royal นะครับ แต่ว่าพอเข้ามานั่งแล้วเนี่ยก็เป็น feel ที่แบบนั่งสบายเหมือนกันนะครับ คือด้วยความที่แบบตัวรถเนี่ยเขาก็space เขาค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วนะครับ ทุกอย่าง control ผ่านแท็บเล็ต อันนี้เหมือนกันนะครับ เราสามารถที่จะ control อะไรต่างๆเนี่ยผ่านแท็บเล็ตอันนี้เหมือนในตัวท็อปเลยนะครับ ส่วน spacing ด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเนี่ยก็คือเหมือนกัน แต่ว่าพวก material ด้านในต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วเราก็รู้สึก พรีเมียมเนอะคือตัวเริ่มต้นจริงๆเขาก็พรีเมียมมากๆ ใช้หนังเนี่ยเป็นหนัง Nappa มาเลยนะครับ อีกจุดน่าสนใจนะครับ นี่เรามีโลโก้ Official Authorized Toyota Motor Thailand ด้วยนะ ถ้าเกิดซื้อเป็นของ Toyota Motor นะครับ สำหรับราคาของ Alphard ใหม่นะครับ แล้วก็ตัว Vellfire เนี่ยเดี๋ยวเราจะรู้พร้อมกันวันที่ 16 ที่เราลงคลิปไปแล้ว ก็เพื่อนๆก็ลองไป weight น้ำหนักกันดูนะ ว่าชอบเป็นรุ่นย่อยไหน ชอบเป็นหน้าตาแบบไหน อยากได้สปอร์ตก็ไป Vellfire อยากได้แบบหรูหราดูเป็นผู้ใหญ่หน่อยอะไรก็อาจจะมาทาง Alphard ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Sinassada นะครับ การเดินทางคือความสุขครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ